ถ้าเข้าใจไม่ผิดคือข้างๆเนี่ยตรงนี้เป็นเดี๋ยวนะเป็นเขาเนาะเออพื้นที่มันค่อนข้างจะออกนอกจากตัวสุสานเนี่ยพอสมควรที่เกาะเกาะอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็จะมาเกาะอยู่ข้างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเออผมไม่แน่ใจว่าเล่าได้หรือเปล่าบางเรื่อง เออ มันจะเป็นคนไม่ใช่คนที่เขามาขอความช่วยเหลือเนาะตั้งแต่อยู่ข้างหน้าแล้วที่ที่ผมคุยกับทางน้องๆที่เขาอยู่ข้างหน้าเนี่ยว่ามีมาขอความช่วยเหลืออยู่หลายรายอยู่เหมือนกันอย่างเช่น เอ่อลุงที่จมน้ำตาย ลุงรถ เอ่อขับรถอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็ตกคูน้ำเสียชีวิต อันนี้คือเขาไม่ได้ศพอยู่ที่นี่ เอ่อแต่เขามาขอความช่วยเหลือนะครับ มีมีลุงลุงเนี่ยก็อยู่นี่ เจอลุงแล้วหนึ่ง ตรงนี้อีก ลุงเนี่ยมีญาติรู้แล้วด้วยชื่ออะไรนัดนัดอะไรสักอย่างเนี่ยเขาบอกชื่อนัดนัดอะไรสักอย่างเนี่ยถ้าถ้าฟังอยู่นะครับผมไม่รู้นะถ้าฟังอยู่เนี่ยชื่อนัดอะไรไม่รู้เป็นผู้หญิงอ่ะช่วยช่วยทำบุญไปให้เพิ่มด้วยลุงยังยังยังอยากได้อีกเนาะมีลุงคนนี้แล้วก็มี เอ่ออุบัติเหตุที่เกิดจากมอเตอร์ไซค์เนี่ยมีมอเตอร์ไซค์สองคันมอเตอร์ไซค์สองคันที่ขี่กันมา แล้ว เอ่อเป็นอุบัติเหตุอ่ะคนหนึ่งอยู่คนหนึ่งเสียชีวิต นี่ก็ ก็มาขอความช่วยเหลือ นะฮะ เออถ้าใครฟังอยู่แล้วรู้แล้วเป็นญาติหรือเป็นอะไรก็ก็ช่วยด้วยนะครับ เนาะเออมีอันที่น่าสนใจแต่ว่าผมบอกบอกได้ไม่หมดก็คือว่าที่มีกรณีที่รถสิบล้อแล้วมันมีอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรที่มันไว้ทุกของอ่ะแล้วหล่นทับแล้วเสียชีวิตเนี่ย อันนี้ก็ก็เรื่องใหญ่อยู่เหมือนกันครับ
ผมเนี่ยจะบอกว่า
ครับผม
ผมเอาศพ น้องผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เกิดอุบัติเหตุที่แถวปทุมธานี อยู่ในตู้แช่ มีญาติแต่อาจจะตามหากันอยู่
ครับ
คุณช่วยสื่อ ช่วยเหลือเตือนเลยได้ไหม
เออไม่แน่ใจว่าคนผอมๆผมยาวๆ เดี๋ยวนะขอดูก่อนนะ ผมไม่แน่ใจแต่ว่าผมคิดว่าผมเขาไม่ได้ดำอ่ะรู้แค่นี้ เป็นผมสีหรือเป็นอะไรสักอย่าง
ผมจะบอกคุณว่า คุณ โคตรแม่น เพราะว่าลูกศิษย์เราแต่ละคนที่ดูชมรมคนนี้จะรู้ว่าน้องผู้หญิงคนนี้ผมสีไม่ใช่ผมดำ ช่วยสื่อทีว่าเขาต้องการช่วยเหลือไหม
เขาไม่คุยกับผมมารู้แค่เนี้ย เขาน่าจะต้องการอะไรความช่วยเหลืออะไรจากทางพี่เอจากทางทีมงานโดยเฉพาะมากกว่าคือ เอ่อไม่ได้ต้องการคุยอะไรกับผมอะผมก็เลยไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร
คุณช่วยเอา วอ เข้าใกล้กล้องหน่อยผมจะบอกลูกเพจ
ครับ อืม
เพจครับ คุณเชื่อมันผมพูดไหม ว่าตอนที่เราเอาศพลงหลุม บีไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่ เขาทำนายถูกและทักถูกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง ตัวเล็กๆผอมๆและ ผมย้อมสี
จะค่อนข้างค่อนข้างแบบสูงสูงโปร่งๆหน่อยแล้วก็ ไม่รู้สิแห้งๆสูงสูงแห้งๆพอสมควรครับ
คุณถามมาทีว่าเขาใช่คนไทยไหม
คนไทยครับ ไม่แน่ใจว่าเขามีรอยสักหรือเปล่า
รอยสักรูปอะไร
ผมไม่รู้อ่ะอาจจะเป็น เท่าที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยน่าจะเป็นรอยสักที่ขาด้านอะไรวะไม่รู้เหมือนกันที่ขาครับด้านหนึ่ง
ครับ ผมยิ่งอยากรู้เลยว่าตอนนี้ เขาต้องการ ให้ช่วยอะไรไหมต้องการจะสื่ออะไรบอกที
เออเขาไม่ได้สื่อกับผมอะครับเขาน่าจะไปต้องการบอกพี่เอ๋โดยตรงอ่ะก็ถ้ายังไงก็ขอให้เขาไปคุยบอกแล้วกันครับว่าต้องการอะไรอาจจะต้องการ ความต้องการเขาเฉพาะอะไรสักอย่างอะผมไม่รู้เหมือนกัน
ไปแล้ว
อืม
ชิบหายแล้วปีเอ้ย
อะอะไรครับ
ที่บอกว่าชิบหายแล้ว ทำไมต้องเป็นกู
ไม่รู้ครับ อื้อหือ แรงเชียว เด็กๆอยู่กันเยอะดีครับแถวนี้
บี ถามสิว่า เขาใช่คนปทุม ที่เดียวกับพี่หรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะครับเขาเนี่ยแวบแวบแวบไปแล้วก็ ออกไปแล้วอ่ะ ไปอยู่กับพี่เอมั้ง อืม ไม่อยู่แล้วครับตรงเนี้ย
บีพี่อยากให้บี สื่อกับเขาทีพี่อยากช่วยเขาอยากให้เขาเจอญาติ คิดว่าช่วยเอาบุญสื่อกับเขาหน่อย
อืม ไม่อยู่อะครับถ้าจะไปอยู่กับพี่เอมั้ง
งามไส้แล้วกู
ไม่อยู่ครับอยู่กับแต่เด็กๆมีเนี่ยคุณ
บีมีวิธีเรียกเขาไหมมีวิธีเรียกให้เขามาหาบีหรือเปล่าอยากรู้อยากช่วยมาก กับเคสน้องคนนี้
คือมันขึ้นอยู่กับเขาด้วยครับผมก็ก็เรียกแล้วก็เขาไม่อยากมามั้ง อ๋อครับ <laughs> ก็เลยไม่รู้ทำไง คุณตีมาอีกแล้ว ไม่มาครับน่าจะอยู่กับพี่เอแล้วมั้ง
ผมกำลังเดินเข้าไปหาคุณ ถ้าเขาอยู่กับผมจริง เขาต้องตามผมไปด้วย แล้วเราพิสูจน์กันว่าเขาอยู่ข้างผมจริงหรือเปล่า
แต่คนเนี้ยตอนเนี้ยคุณคุณลุงเนี่ยมาหาหนักมากลุงที่จมน้ำขับรถจมน้ำอะไรสักอย่างเนี่ย จะมาขอ
วี
ครับ
มองกล้องออกมาตรงประตูผมกำลังเดินไป
ส่องกล้องมาตรงประตูปั๊บ
แม่ปี
อ่าอยู่ครับอยู่อยู่จริงๆแหละ
ฮะ
อยู่จริงๆอะแหละ
อยู่ข้างผมเหรอ
ครับ
ทำไมอ่ะ จะอยู่ข้างผมทำไม
<laughs>
จะบ้าหรือเปล่าคุณ อ้าวผมมาแล้วคุณถามมาเลย
อ่ะ
ถ้าคุณบอกอยู่ข้างผมเนี่ย ใช่ไหมคุณเห็นเห็นเดินตามผมเหรอ
ครับนี่นี่
ขอโทษพระคุณเลย เอ้ามีอะไรผมไม่รู้นะผมจะผมผมไม่เห็นแต่ที่คุณเห็นนะแต่ผมเชื่อคุณ น้อง มีอะไรอยากให้ช่วยอยากให้พี่ช่วยสื่อบอกบีเพราะบอกพี่ไม่ได้พี่ไม่รู้ บอกบีแล้วพี่จะช่วยถ้าช่วยได้นะ บี อะไร ทำไม
พยายามเข้ามาแรงๆไปหน่อย
ฮะ
พยายามเข้ามาแรงไปหน่อย
เขาพยายามเข้ามาเหรอ
อ่า เข้ามาแรงเกินไปไม่ดี
ใคร ใครเข้ามาแรง
นั่นแหละนั่นแหละ
เด็กผู้หญิงกันเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
ทำไมแล้วทำไมเขาไม่
ไม่รู้ว่าคือเขาบอกไม่ได้ผมอันนี้นี่ถ้าถ้าถ้าถามผมนะเหมือนเขาคงคือแต่ละแต่ละดวงวิญญาณเขาทำบุญบารมีมาไม่เหมือนกัน
อืม อืม
เขาอาจจะไม่มีพลังกำลังเพียงพอที่จะแบบคืออยากบอกแหละคืออยากบอกอยากสื่ออะแต่มันสื่อไม่ได้อะมันบอกไม่ได้อะ
แล้วเขาอยากเข้ามาหาผมทำไม
ตะกี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือพอเปิดพอผมพยายามเปิดมากๆว่าเฮ้ยมาเหอะมาเหอะอย่างเงี้ยพยายามจะเข้ามาหาเลยไง
เข้ามาผมเหรอ
ใช่อันนั้น
อย่าทำอย่างนี้
อันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดี
อย่าทำอย่างนี้นะ ไม่เอา ถ้าอยากจะสื่ออะไรผ่านบีแล้วถ้าช่วยได้จะช่วย
ผมเชื่อว่าอย่างนี้นะผมเชื่อว่าเขาคงไม่ผ่านผมหรอกเพราะอะไรผมไม่รู้ผมว่าเขาตรงทั้งพี่เอ๋โดยตรงแหละเขาอาจจะไป
ถ้า อืม ทำไมต้องผมอ่ะ
เข้าฝันหรืออะไรผมไม่รู้เหมือนกัน
คุณบอกมาเลยว่าคุณไม่ได้โกหกนะ
ก็ผมก็บอกได้แค่นั้น
มาใกล้ผมนี่มันอยู่ใกล้กล้องใกล้กล้องเลยเอาแป๊บนึงคุณบอกผมว่าเมื่อกี้เขาหายจากคุณไป คุณบอกว่าอาจจะอยู่กับผมใช่ไหม ผมเดินเข้ามาก็เดินตามผมมาใช่ไหม
ครับก็จะอยู่ห่างๆมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย
เดินตามผมไปเรื่อยๆแล้วทำไมเมื่อกี้ถึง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 จะพุ่งเข้ามาเพราะอะไร
พอเปิดมากเกินไปบางทีคนเราเหมือนมันเปิดให้เฮ้ยมาเลยอะไรอย่างเงี้ยยินดีเข้าใจว่านะตอนนั้นจิตของพี่เอ๋อะก็บอกด้วยแหละว่าเฮ้ยมาเหอะมาเลยรีบ
ผมอยากรู้ว่าเขาเป็นอะไรแล้วก็อยากจะช่วยไงเรื่องเรื่องเนี่ยแต่ถ้าเกิดมาไม่ดีกับผมผมด่านะบอกนะอย่า อย่ามาทำอย่างนี้ บอกกันจะช่วยแต่ถ้าเกิดมาไม่ดีด่านะ แรงบุญที่มีอยู่ด่าได้นะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าอยากให้ช่วยมาดีๆ จะช่วย
ไม่แน่ใจว่าเขามีรอยสักหรือเปล่า
มีรอยสักที่คุณพูดผมตกใจเลยพวกเงียบคุยกันอ่ะเขาบอกว่ามีรอยสักผมขนลุกกันหมดเลย ทุกคน นะฮะ แล้วก็ที่บีพูดมามันตรงหมดเลยนะฮะทีนี้ บีตอนนี้อยู่ไหน
อยู่เนี่ย
อ่ะถามบางทีว่าจะให้ช่วยอะไร
เนี่ยคือถามเนี่ยเขาก็ไม่ตอบได้แต่ยืนร้องไห้
อย่าร้องไห้น้องถ้าอยากให้ช่วยอย่าร้องไห้ถ้าร้องไห้ไม่รู้เรื่อง นะ ขอให้บอกอย่าร้องไห้
ไม่บอกอ่ะบอกไม่ได้อ่ะเขาผมเข้าใจเองนะคือเขาบอกไม่ได้ไม่ใช่ไม่อยากบอกนะแต่บอกไม่ได้
บอกไม่ได้ อ้าวอยู่ไหนแล้วตอนนี้อยู่ไหนแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้อาจจะออกห่างๆไปหน่อยนึง
ออกห่างไปอีกเหรอ
ครับ แต่คนที่แรงๆเนี่ยผมไม่รู้มันจะอะไรแต่ไอ้คนเนี้ยแรงแล้วมันก็ไม่ยอมไปไหนเลย
คนไหนแรง
ตาลุงเนี่ย
คุณลุงเหรออ๋อที่จะเข้ามาเนี่ยเหรอ อ๋อแต่น้องผู้หญิงไม่เกี่ยว
ผู้หญิงไม่เกี่ยวน้องผู้หญิงอยู่นู่นแต่ตอนนี้ไอ้ตาลุงมาอยู่นี่เลย
คุณลุงคนนี้เหรอ เขาจะทำอะไร
ตาลุงเนี่ยเขาจะมาขอส่วนบุญเขาพยายามจะสื่อคืออันนี้ตะกี้ผมคุยกับน้องข้างนอกเขาแล้วแหละคือลุงอ่ะเขา ขับรถ ลงไปเหวอะไรสักอย่างอ่ะแล้วแล้วลงจมจมน้ำอ่ะจมน้ำเสียชีวิต
ตกเหวแล้วจมน้ำเสียชีวิต
ตกตกอะไรจะตกคูตกคลองตกอะไรอย่างเงี้ยแหละแถวแถวเนี้ย
ก็แป๊บนึงนะผมขอให้ชัดอีกทีนึง คุณครับบีมเอ้ยบีผมถามแต่ว่าที่บีเห็นผู้หญิงคนนี้ ฮะ ภาษารูปร่างเป็นยังไงผมเอานะครับครุฑหลวงปู่เสงออกกันนะครับอ่ะ เปิ้ลเอาไป
อืม
นะ
ขอบอด้วย
เอาเมียนะ
อ่าผมไปละ
โอเคไป คุณพูดเลยว่าตอนนี้ มีคุณลุงคนนี้ จะเข้ามาแบบไม่ดี
ไม่ใช่ไม่ดีครับเขาจะมาขอให้เราให้สื่อผ่านให้ลูกหลานเขา
คุณพูดได้ไหมว่าถ้าผมมีอะไรเกิดขึ้นผมตรงนี้คุณช่วยได้ใช่ไหม
ช่วยได้ครับช่วยได้
โอเคนั้นจบผมไม่กลัวแล้ว นะเพราะว่าบางทีเนี่ยในสิ่งที่เราเคยทำทุกครั้งเนี่ยเราแค่สัมผัสแล้วก็กลัวแล้วก็ยินเสียงทีนี้เสียงนี่ส่วนเสียงนู่นเสียงนี่
พ่อเขาพูดคำว่าพ่อ
ใครพ่อ
ผู้หญิงนะ
ผู้หญิงเรียกผมพ่อ
ไม่เขาเขาเขาคงเกี่ยวอะไรกับพ่อเขาอ่ะ
มีอีกไหมขออีกสักคำสองคำเพราะเขาพ่อคำเดียวพี่ไม่เข้าใจ
ยากครับต้องใช้เวลาเพราะว่าการที่เขาจะสื่ออะไรสักอย่างอ่ะมันก็ต้องใช้แรงใช้พลังเขา
ตอนนี้นะครับเป็นช่วงถึงความเชื่อนะครับผมบอกแล้วคนช่วงของความเชื่อ มีอยู่แค่สองอย่างวิถีทางคือคุณเชื่อกับไม่เชื่อแต่ถ้าคุณเชื่อ ในสิ่งที่ผมเห็นคือผมเชื่อหมอบีเพราะว่าวันนี้เอาศพลงหลุมเนี่ยหลายๆท่านคงเข้ามาดูว่าเราเอาผู้หญิงคนหนึ่งลงหลุมร่างน้องคนนั้นนะครับอายุประมาณยี่สิบนิดๆผม เป็นสีออกแดงๆนะครับทำผมสีทาเล็บดำทั้งเท้าทั้งมือนะครับแล้ว เออผมถามหน่อย คนเหลือได้บ้างนอกจากนอกจากที่บีทักมามันเป๊ะเลยนะฮะเพราะบีไม่ได้มาอยู่ด้วยแต่บีเห็นบีบอกว่าผู้หญิงคนนี้มีรอยสักที่ขาด้วยซึ่งข้างนอกทุกคนขนลุกหมดนะฮะผมก็ขนลุกเหมือนกัน ผมถามเลยว่าคุณเห็นอะไรนอกที่ใบหน้าเขาคุณเห็นอะไรบ้างที่ใบหน้าเขาผมถามหน่อยอันนี้อ่ะไม่มีใครรู้เลยอ่ะผมไม่ได้บอกนะถามเลย
ผมไม่ผมก็ไม่เห็นนะผมเพราะผมก็เห็นแค่เป็นอย่างเงี้ย ผมก็ไม่เห็นอะไรอ่ะก็รู้ว่าเป็นหน้าแค่เนี้ยก็เห็นจางๆอะครับผมก็บอกผมเห็นจางๆ
เขาบอกคุณว่าพ่อเหรอ
ได้คำคงจะยากมากนะ
ไม่ใช่ หลายๆคนจำได้ไหมที่ผมเอาศพเขาลงหลุมเออเอาศพเขาลงมาถ่ายนะแล้วตามหาญาติ ผมเรียกเขาว่าลูกสาวใช่ไหม ลองเข้าไปย้อนดูว่าจริงไหมผมพูดเนี่ยผมบอกว่าลูกสาว คือเรียกรุ่น
อ๋อไปเรียกเขาลูกเหรอครับ
รุ่นนี้รุ่นลูกผมเลยบอกเรียกรุ่นลูกเลย
โอเค
ใช่ไหม
อ๋อไปเรียกเขาลูก
ใช่ เพราะผมจะเรียกคนในเพจว่าลูกผมหมด
ครับ
เพราะว่าคือแต่ละคนเนี่ยคงถ้าผมเนี่ยสี่สิบหกแล้ว ซึ่งคิดว่าประมาณถ้าอายุสามสิบหรือยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเป็นลูกผมได้ ผมเลยเรียกเขาว่าเอ่อเอ่อ ลูกสาวถ้าสมมุติว่า เอ่อจะถ่ายอะไรเนี่ยอย่าโกรธกันนะเพราะว่าจะตามหาญาติให้แล้วบอกว่าเนี่ยเขารุ่นลูกเลยผมบอกว่าเขารุ่นลูกผม
อืม อืม
เขาเรียกผมพ่อเหรอเมื่อกี้
เขาพูดคำว่าพ่อขึ้นมา ไม่รู้ว่าพูดพ่อแต่ผมก็เข้าใจว่าเป็นเรื่องพ่อเขาหรืออะไร
ผมผมผมบอกว่าเขารุ่นลูกผม เป็นไปได้ที่เขาเรียกผมพ่อ
เป็นไปได้นะ พ่อ
นั้นถ้าอยากให้พ่อคนนี้ช่วยอะไร ขออีกสักคำได้ไหม ถ้าช่วยได้จะช่วยนะถ้าไม่เกินความสามารถจะช่วยทันที สัญญา อาบอกมา เขาอยู่ตรงไหนตอนนี้
อยู่อะอยู่ไกลๆพอพอพอเริ่มพออย่างเงี้ยมันเหมือนมันเริ่มใช้พลังเยอะขึ้นเนี่ยเขาก็ยิ่งอ่อนลงอ่อนลงเขาจะไปไกลขึ้นไกลขึ้นเรื่อย
พอเราแข็งเนี่ยเหรอ
ๆด้วยแล้วด้วยตัวเขาเองด้วยไงครับเขาใช้พลังเยอะในการที่จะมาสื่ออะไรพวกนี้
บีมาใกล้เพราะว่าเดี๋ยวกลัวกล้องไม่ได้ยินเพราะพี่กลัวว่าเพราะอย่างที่บีพูดมันเป็นคำพูดที่แบบว่าน่าสนใจมากเลย
อ๋อ อยู่ฝั่งนี้เหรอ
เอาโอเคได้
อยู่พี่เอ๋ได้อยู่ใกล้เขา
ตรงไหนอ่ะ
<laughs> อยู่ฝั่งนู้นไง
เอาได้ไม่ใช่ปัญหานะฮะ
ไม่ได้ใกล้เขา
อ่ะ อย่างไรก็ช่างนะฮะ ถ้าอยากให้ช่วยจริงๆนะเพราะว่าเด็กคนนี้เหตุเกิด ที่ปทุมนะ นะครับเขาอยู่ที่เอ่อเหตุเขาอุบัติเหตุเกิดที่ปทุมนะฮะ ซึ่งถามว่าใกล้ผมแหละนะฮะ ถ้าอยากให้ผมช่วยหรือว่าสื่อจริงๆก็ขอให้สื่อให้มันชัดกว่านี้ได้ไหม เพราะผมก็ยินดีช่วยอยู่แล้ว ผมช่วยทั้งผีทั้งคนน่ะ จริงๆ
สงสัยจะยากอ่ะเพราะว่าก็คงไปไกลเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ออกไปอีกเหรอ ทำไมออกไปอีกอ่ะ
เขาคงอ่อนแรงอ่ะอาจจะต้องไปพักก่อนแล้วอะไรเงี้ยไปกลับมา
อ่ะตอนนี้นะครับอยากเติมพลังให้น้องไหมตอนนี้น้องอารมณ์อ่อนแรงมากนะที่เดินที่หนีหนีไปเพราะพลังเขาอ่อนมากมาเรามาอุทิศบุญเลยอีกครั้งนะครับ สี่พัน กว่าคนนี้ขอทุกท่านช่วยอุทิศบุญให้พลังน้องเขาหน่อยนะครับเผื่อจะมาสื่ออะไรได้ตามหาญาติได้ถ้าเกิดว่าเคสนี้เขาสามารถให้เราสื่อเขาแล้วบอกว่าตามหาญาติได้นี่เป็นเคสที่ไม่บอก ไม่เป็นไรที่บอกว่า กูจะจดจำอีกนานเลยเคสเนี้ยอ่ะขอทุกท่านนะครับพูดตามผมนะอุทิศบุญให้กับ ดวงวิญญาณทุกดวงที่อยู่ที่นี่นะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณลุงที่อยู่ตรงนี้ก็ดีนะฮะแล้วก็น้องคนนี้นะฮะรุ่นลูกเนี่ยนะ ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรอ่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวพูดตามผมเนอะ อิทัง
ทาง
ปุญญพลัง
ปุญญพลา
อานิสงส์อันใด
อานิสงส์อันใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้กระทำแล้ว
ได้กระทำแล้ว
ในวันนี้
ในวันนี้
และก่อนหน้านั้น
และก่อนหน้านั้น
ตั้งแต่อดีตชาติ
ตั้งแต่อดีตชาติ
จนถึงปัจจุบันชาติ
จนถึงปัจจุบันชาติ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออุทิศบุญนี้
ขออุทิศบุญนี้
ให้แด่ดวงวิญญาณ
ให้แด่ดวงวิญญาณ
สัมภเวสี
สัมภเวสี
ที่ต้องการบุญ
ที่ต้องการบุญ
อยู่ณที่นี้
อยู่ณที่นี้
สุสานขาวแดง
ศาลเขาแดง
ขอให้ทุกท่าน
ขอทุกท่าน
จงมีความสุข
จงมีความสุข ถ้าใครไป
เย็น หลังมากเลยอะไรวะ
ถ้าใครไปหาที่ไหนไม่ได้ไม่รู้จะพึ่งใครก็มาบอกได้นะครับถ้าพึ่งบารมีคนทั่วไปไม่ได้ก็ไปหาหลวงพ่ออลงกตนะท่านยินดี
อ่าไปหาหลวงพ่ออลงกตนะที่วัดพระบาทน้ำพุนะท่านยินดีรับเนอะ
เย็นหลังไหมฮะ
เย็นหลังคืออะไรอ่ะผมเย็นหลังมากเลย
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ไอเด็กคนนี้เขาคงมาอะไรด้วย
เนี่ยน้องเขาอยู่ในนี้นอนในนี้แหละร่างอยู่นี่ร่างอยู่ในนี้ ร่างน้องอยู่ในนี้นะ
คือถ้าใครสัมผัสได้อะจะได้ยินเสียงร้องไห้สะอื้นตลอด
อยู่ตอนนี้อยู่ไหม
ตอนเนี้ยมันมีแค่เสียงแต่ว่าผมไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย
เขาร้องไห้อยู่เหรอ
แล้วร้องไห้ตลอด ถ้าตรงล่างเขาอยู่นี่เหรอ
ฮะ
ฮะคือ
อะไรนะ
พี่พี่ว่าอะไรนะ น้องเขาอยู่อ๋อ
อยู่นี่ อยู่ในนี้
อ๋ออยู่นี่เลย
ร่างน้องอยู่ในนี้
อืม
เก็บเพื่อรอญาติเพราะว่าเรานี่เราเราประกาศลงตามหาญาติแล้วนะฮะใครที่เข้าไปดูที่เราศพลงวันนี้นะฮะช่วยกันแชร์เนอะ อาจจะทำให้น้องเจอญาติก็ได้นะเพราะว่าถ้าแชร์ไปเนี่ยมันอาจจะ ไป เจอเอาคนที่ สี่พันหรือห้าพันก็ได้ที่จะแชร์ไปถึงญาติพี่น้องเขาได้นะฮะ ผมว่าตอนนี้หมอบีกับผมเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยผมว่า มีอะไรอีกไหม
ไม่มีครับ
ที่จะพูดมีอะไรอีกไหม
ก็มีแต่คนที่มันร้องนอกเนี่ยนะครับ
เขาได้บุญไหมเมื่อกี้ได้
อยากรู้ไหมล่ะครับ
อยากรู้
ก็มีตะตะลุงเนี่ยที่พยายามอยากจะมานั่นมากเพราะเอางี้อันตามที่ผมรู้นะครับ
ครับ
คือลุงคนนี้อีกทีหนึ่งก็คือลุงคนนี้คือขับรถตกคูอะไรสักอย่าง
อ่า
นะแล้วก็เสียชีวิตนะครับแล้วตามหาญาติเจอแล้วเขาทำพิธีอะไรก็ว่านไปเนี่ยแหละแต่ว่าเขาขาดอีกนิดเดียวอ่ะขาดบุญอีกนิดเดียวอ่ะเขาจะไปแล้ว
ครับ อ่า ขับบุยนิดเดียวเหรอเขาชื่ออะไร
ผมไม่รู้ว่าเป็นคุณลุงคุณตาอะไรสักอย่างผมรู้แต่ว่าญาติเขาอ่ะชื่อมีคำว่านัดอ่ะคำว่านัดอะไรสักอย่าง
มีใครได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้สะอื้นบ้างไหม เขาต้องการบุญนิดนึงเหรอก็นี่เมื่อกี้ก็แผ่ไปไม่ได้เหรอ
คือเขาต้องการให้ญาติเขาคนที่ชื่อนัทอะไรสักอย่างเนี่ย
ทำให้
ทำให้
อ่ะถ้าญาติเขาเป็นชื่อนัทนะฮะมีลุงคนหนึ่งที่ขับรถตกคูนะ ตกคูน้ำแล้วตายนะเสียชีวิตนะ ถ้าคุณดูรายการผมอยู่แล้วรู้เป็นญาติคุณนะครับทำบุญให้เขาด้วยนะ นะเขาต้องการบุญอีกหน่อยแล้วนี่นะ เขาต้องการบุญอยู่บุญยังไม่พอนะเขาต้องการอยู่นะ คนกอไผ่
ตอนนี้มีแต่ลุงอยู่
แล้วเมื่อกี้ที่เข้ามาเข้ามาเข้าทำอะไรเข้ามาหาคุณหรือเข้ามาหาผม
จะเข้ามาหาพี่เองไง
เข้ามาหาผมเหรอ
ผมก็เลยไปบังเฉย
ไม่ต้องไม่ต้องเข้ามานะฮะ แสดงว่าเขารู้ว่าจะทำบุญป่ะ
<laughs> อ่าที่ตะกี้ผู้หญิงแน่เหรอ
หรือว่า ไม่ไม่เอาเอาเอาอย่างผู้หญิงอะ
ถ้าผู้หญิงเข้ามาแล้วดูไม่รู้ว่าแม่งๆอ่ะแต่เข้ามาผมว่ามันเข้ามาผิดปกติมันแรงไปหน่อย
ผู้หญิงเหรอ
<laughs> ใช่
ผู้หญิงคนน้องเมื่อกี้เหรอ
ครับ
ที่เข้ามาหาผมเหรอ
ฮะ ดูแรงเกินไปนิดนึงตอนเนี่ยแต่ว่าอย่างคนอื่นเข้ามาไม่ได้อยู่แล้ว
แล้วที่บอกคุณลุงจะเข้ามาหาผมอ่ะ
คุณลุงเนี่ยเขาเข้ามาอยู่ตรงนี้เลยใกล้ๆ
นานแล้ว
นานแล้วแล้วก็จะมาขออะไรเงี้ยแต่แกแกแกโอเคไม่มีปัญหาอะไรไม่ได้ดุอะไร
อ๋อแล้วแสดงว่าที่คุณบอกว่าผู้หญิงที่จะเข้ามาเนี่ยคือเด็กเมื่อกี้
ใช่ครับ
ที่จะพุ่งมาหาผม
ใช่ครับ
อารมณ์มาดีมาร้าย
ไม่รู้สิถ้าผมเดาดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไง
เอาทำไมอ่ะ
ก็เลยไปบังไว้
ไม่มีอะไรนะที่กำลังจะตามหาญาติให้นะอย่าอย่าคิดไม่ดีกัน นะถ้าเข้าใจนะ เขาคงไม่รู้ว่าเขาเพราะวันนี้ผม
ก็ตาเขาหลับด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ตาหลับ
ตอนแบบเจอเขาอะ
ใช่เพราะศพเขาเนี่ยตาหลับอยู่
ตาหลับปกติ
คุณเห็นเขาเหลือบหลับตาอยู่เหรอ
คือคือไม่เลยไม่รู้ว่าเขาเป็นคนชาติอะไรผมก็เดาไม่ออกเหมือนกันคือถ้ามันเห็นตามันอาจจะพอรู้บ้างถ้าเขาให้เห็นนะนะ
แล้วเมื่อกี้ผมใส่ครุฑอยู่จะพูดมาทำได้ไง
ก็ไม่รู้ครับก็กันไว้ก่อน
ถ้าจะให้ช่วยจะช่วยแต่ถ้าไม่ให้ช่วยถ้ามาไม่ดีผมแช่งนะบอกก่อนนะ ถ้าอยากได้บุญมาคุยกันดีๆนะผมพูดเลย ผมก็บ้าพอเหมือนกัน
มันมีหลายคนอยู่ตรงเนี้ย
ใกล้ๆผมมีปะ
ตรงเนี้ยอยู่ไม่ได้หรอกเขาจะอยู่แบบข้างรอบๆนอก
อยู่ข้างนอกเขาอยู่ข้างในข้างในไม่ได้เพราะอะไร
คือคือส่วนคนที่มาส่วนใหญ่ตรงเนี้ยเป็นพวกที่ไม่ได้แบบว่าถูกนำมาไว้ที่นี่
อืม
เป็นพวกที่แบบเกิดอุบัติเหตุแล้วเสียแล้วถูกทำพิธีอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่จะมาขอนู่นขอนี่เพิ่มอะไร
ยังอยู่ไหมอยู่ไหนอะ
อย่างคนเนี่ยอีกคนหนึ่งที่เป็นวัยรุ่นที่ขี่มอเตอร์ไซค์ แล้วก็ไปมากันสองคนเพื่อนเขาไม่ตายเขาอะตาย
ครับ
ล้มแล้วตายเนี่ย เขาก็อยากให้เพื่อนช่วยอย่างเงี้ย
อะไรนะเขาบอกอะไรนะพี่เอ๋ทำไมนะมีคนมีคนบอกว่าพี่เอ๋ด่าเขา ไงเขาเลยพุ่งใส่ ใช่เหรอ นะ
ผมไม่รู้เหมือนกัน
แล้วผมด่าตรงไหนอะ
ก็ ไม่รู้เหมือนกัน
ผมไม่ได้ด่านะผมแค่บอกว่าเอ่อมาดีๆมาบอกเลยผมไม่บอกจะช่วยด้วยซ้ำ นะฮะแต่เห็นหมอบีบอกว่าจะพุ่งเข้ามาหมอบีก็เลยกันไว้ให้นะ แต่ถ้าเกิดว่าคิดดีนะฮะเข้าใจสิ่งทำ มาบอกกันดีๆจะช่วยแต่ถ้ามาคิดไม่ดีกับผมผมจะแช่ง แรงบุญที่มีอยู่เยอะ
ไปเลย
เพราะนั้นแล้วเป็นมิตรดีกว่านะ
ไปเลย
อ่าตอนนี้ยังอยู่ไหมอ่ะ ทั้ง
ผู้หญิงคนนั้นน่ะไม่อยู่ครับ
ผู้หญิงไม่อยู่แล้ว
ครับ
ไปไหนวะ
เขาคงไม่ไหวแล้วแหละ คงไม่ไหวแล้วครับ
อ่ะแสง
ผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะคนเนี้ยผมรู้แล้วใคร
ใคร
แต่บอกไม่ได้
ห้ามบอกเหรอ
รู้แค่ว่าแก่แล้วกันจบ
อ่า
เพราะฉะนั้นผมไหว้เลยแล้วกัน
รู้ครับ
ผมว่าน่าจะเป็นเจ้าของสถานที่ที่นี่นะเพราะว่าทางน้องไม่บอกแล้วน้องไม่มา บอกมานี่
ครับผม
อ่าเมื่อกี้หมอบีบอกผมว่านะฮะที่เนี่ยมีเหมือนคนผูกคอตาย อยู่สถานที่แห่งนี้ด้วยนะฮะซึ่งมูลนิธิน้องได้บอกมาเหมือนกันว่าใช่อ่ะบอกที่ว่า ตรงไหนทำไมถึงมีศพผูกคอตาย
คือ ต้องยอมรับว่าเป็นความผิดพลาดส่วนหนึ่ง เราเคยเอาศพศพที่ผูกคอตายมาฝังไว้ตู้ตู้กลางนี่ครับ
เอาใส่ตู้กลางไว้
ใส่ตู้กลางไว้แล้วญาติพี่น้องเขาได้เอาเสื้อผ้าใส่ถุงมาให้เราด้วย
อ๋อ
แล้ววันรุ่งขึ้นเราต้องเอานำศพไปผ่าชันสูตรเพิ่มเติม
คือเสื้อผ้าของศพใช่ไหม
ใช่ครับของศพ
ของผู้ตาย
แต่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตู้เราใส่ไว้ห้องข้างหลังนี้
ไว้ห้องห้องห้องสังกะสี
ใช่ครับ แล้ววันรุ่งขึ้นเรามาเราลืม
เอาศพไป
ใช่เราเอาแต่ศพไป
แต่ไม่เอาเสื้อผ้าเข้าไป
ใช่ครับแล้วพอเราศพไปส่งที่วัดเราก็บอกกับญาติว่าเราลืมเสื้อผ้ามา
อือฮึ
ญาติเขาเป็นคนบอกกับเราว่าไม่เป็นไร บริจาคให้เลยแล้วกันเผื่อ เอาไว้ใช้อะไร ซึ่งทุกวันนี้ผ่านไปประมาณ ห้าหกเดือนก็ยังอยู่ในตู้นี้อยู่ครับ
แล้วที่บีบีอะไร ไง
จบ
บีแล้วที่ที่ที่บีสัมผัสได้ไปเป็นผูกคอตายนี่คือเขาอยู่ในห้องนั้นป่ะหรือว่าไงตรงไหน
ผมรู้ว่ามีคนผูกคอตายผมไม่รู้ว่าคืออะไรแต่รู้ว่าจากที่ตะกี้เราคุยกันตรงนู้นผมรู้ว่าอยู่ทิศนี้เฉย
อยู่แถวนี้
อยู่ทิศจากตรงนี้มาแล้วก็แบบโอเคมีคนคนผูกคอตายแล้วยังอยู่นี่อยู่แค่นี้
ยังยังไม่ยังไม่ไปไหน
ใช่ใช่
ผมเลยได้ปรึกษาหมอบีแล้วว่า จะนำเสื้อผ้านี้ไปเผาแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้ครับ
ของเขาเอาคืนเข้าไป
ของเขาใช่ครับก็คือเขาน่าจะ
อืม นะของอย่างนี้ก็ไม่เชื่อก็ไม่ลบหลู่เนาะนะฮะ อ่ะนะฮะสิ่งที่บีเห็นที่บีบอกที่บีพูดมา ผมขอการันตีด้วยเกียรติของสัปเหร่อเจอผีนะครับปกติพวกเราเนี่ยจะขวางโลกเหมือนกัน นะจะพิสูจน์อันไหนมโนเราก็จะว่านะฮะอันไหนไม่ใช่เสแสร้งแกล้งทำปาหีเราก็จะพูดนะฮะ แต่อันนี้ผมไม่ได้อวยหรือว่าอะไรทั้งสิ้น ผมพิสูจน์แล้วและทดลองหลายครั้งแล้ว เขาพูดตรง กับที่สิ่งที่เขาไม่ได้เห็นมาก่อน เราพูดตรงในสิ่งที่เราเอ่อที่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 เราที่เราทำนะแต่เราเราไม่ได้บอกเขานะเราจะทดสอบให้เขารู้เองหรือเปล่าผมชอบพิสูจน์แต่ตอนนี้ผมเชื่อเลยว่าบีคุณแม่งของจริงผมพูดเลยคุณของจริงนะฮะ ผมไม่เคยรู้สึกขนลุกเวลาใครทักเลยมีคุณคนแรกที่ผมผมขนลุกนะเวลาที่มีพวกหมอผีหมอหาอะไรมาทักผมเนี่ยนู่นนี่ผมไม่เคยเชื่อเลยผมตรงไม่เชื่อไม่ค่อยชอบไม่เชื่อ แต่เนี่ย ผมขนลุกเวลาเขาทักเพราะผมเริ่มเชื่อ นะฮะถ้าเกิดว่าคุณเชื่อในความเป็นสัปเหร่อในตัวผมว่าผมเป็นคนที่เชื่อคนยากและพิสูจน์เท่านั้นผมบอกเลยว่าใครก็แล้วแต่นะที่ในเพจผมเนี่ยมาที่ว่าตัวเองมีเซนส์เนี่ยมา เดี๋ยวจะให้ดูแล้วจะลองทดสอบดูว่าตรงไหนตรงไหนถ้าเกิดตอบมาผิดตอบไม่ถูกเนี่ยจะตบปากให้แตกเลยชิบหาย <laughs> ผมพูดอย่างนี้ผมพูดอย่างนี้เลยไม่ชอบเพราะโกหกไม่ชอบนะแต่เชื่อผมเชื่อบีเพราะว่าผมทดสอบหลายครั้งแล้วแล้วมันก็ เป็นอะไรที่อ๋อผมอึ้งหลายรอบนะฮะก็เลยโอเคผมยอมแล้วกันโอเคนะผมยอมไม่เชื่อต้องพิสูจน์ไม่รู้ต้องศึกษานี่คนยุคใหม่แบบนี้นะฮะ จะเชื่อขอให้มีเหตุและผลนะฮะไม่ใช่ว่าหลับหูหลับตาเชื่อหมดไม่เอาโอเคนะ